สงครามก้าทัพในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ,ฟ้าสุลาโลกมหาราชปฐมมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นพระนครหลวงใหม่ก็ได้มีการทำศึกอยู่หลายครั้งแต่ครั้งสำคัญที่สุดที่เรียกว่าศึกก้าวทัพเกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช2328 หลังจากที่พระองค์ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินเป็นพระนครหลวงใหม่ได้สามปีเราคุนพลและเหล่าทหารกล้าของข้าเอ๋ยบัดนี้เราได้ทำสงครามขยายแผ่นดินยึดเมืองรอบข้างเอาไว้ได้หลายเมืองแล้วเมืองต่อไปที่เราจะยึดให้กลับมาเป็นเมืองขึ้นของเรานั้นคือกรุงรัตนโกสินที่เพิ่งสถาปนาเมืองขึ้นใหม่ เราจะทุ่มกำลังพลทั้งหมดที่มีอยู่ไปบดขยี้ไอ้พวกชาสยามให้ย่อยยับไม่มีชิดดีเพื่อให้ราชาวงศ์อลองพยาของเรานี้ได้ยิ่งใหญ่เบอรพระเจ้าบุเรงงาผู้ชนะสิบทิศในอดีตเดพระเจ้าประดุง ผู้เป็นอาของพระเจ้าจิงกูจาได้ขึ้นครองราชใหม่มีราชธานีว่าอมรปุระหลังจากได้ปราบปรามเมืองอื่นๆไว้ได้โดยเรียบร้อยแล้วก็คิดกำเริบไม้ปราบปรามเมืองไทยให้เป็นเมืองขึ้นอีกต่อไปจึงได้กรีธาทัพเป็นเก้าทัพด้วยกำลังพล1 4 0 0 0 0คนโดยแบ่งออกเป็นเก้าทัพเข้าตีกรุงรัตนโกสินท์ เมืองหลวงของไทย5ทัพเข้าตีทางภาคเหนือสองทัพเข้าตีทางภาคใต้สองทัพมีพระเจ้าประดุงเป็นทัพหลวงทั้ง9ทัพเข้าบรรจบกันยังกรุงรัตนโกสินทร์มีข่าวดวนพระพุทธเจ้าข้ามีข่าวดวนพระพุทธเจ้าข้ามีข่าวดวนพระพุทธเจ้าข้า มีข่าวด่วนอะไรหรือเจ้าต้องรีบว่ามาพระเจ้าประดุงกษัตริย์ของพม่าได้กรีธาทัพด้วยกําลังคนเรือนแสนหมายเพื่อจะตีเอาตรุงรัตนโกสิร์พระพุทธเจ้าค่ะเรื่องนี้ข้าต้องนําความไปกราบทูลให้ท่านพ่ออยู่หัวทราบโดยเร็วเจ้าจ้องรีบนําข่าวนี้ไปประกาศทั่วเมืองให้ผู้คนได้ทราบเสียขอเดชะพระอาญามิพลกล่าว กองทัพที่พระเจ้าปดุงยกทัพมาในครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกทัพที่เคยยกเข้ามาตีสยามประเทศของเราขอพระองค์ทรงพิจารณาและจัดทัพออกรับศึกนี้ด้วยพะเยค่ะด้วยรูปการเป็นแบบนี้เราคงหลีกเลี่ยงศึกครั้งนี้มิได้เสียแล้วดังนั้นพวกเราเชาวสยามทุกคนทุกหมู่เราจงมารวมกันรับศึกก้าวทัพนี้เถิดกำลังพลน้อยกว่าแต่จะต่อสู้เอาชนะพะม่าฝ่ายกำลังพลมากกว่าให้จงได้โดยยุทธวิธีอันชาญฉลาดของพระองค์คือ 1. ให้จัดทัพออกไปต่อสู้กันนอกเมืองหลวงผิดไปกับการรบครั้งก่อนๆที่ผ่านมา 2. ให้ดักสกัดรบกับพม่าที่จุดสำคัญๆของภูมิประเทศเช่นตามช่องเขาหรือตามข้ามแม่น้ำลำคลอง 3. ให้พยายามตัดกำลังสเสบียงอาหารและยุโทโธปกรณ์ที่จะผ่านเข้ามาเป็นสำคัญให้มากที่สุดที่จะมากได้โดยแบ่งออกเป็นสีทัพ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถตอนนี้เรามีกําลังทหารอยู่ในบัญชีเท่าไหร่เวลานี้เรามีทหารอยู่ในบัญชี5้าหมืนคนพระเจ้าค่ะแต่ถ้าหากทรงให้เกณฑ์เพิ่มคงได้ประมาณ6 0 0 0ืคนคนม่ได้ต้องเกณฑ์ให้ได้7จ็ดหมืนคนขึ้นไป ้าเจค่ะกองทัพที่หนึ่งให้กรมพระราชวังหลังกรมมันหลวงอนุรักษ์เทเวศพระราชนัดดาเป็นจอมพลถือพล1 5 0 0 0หคนไปตั้งรับชั่วคราวไม่ให้ค่าศึกรุกล้ำเข้ามาที่เมืองนครสวรรค์กองทัพที่สองให้กรมพระราชวางังบวรมหาสุรสิงหนาถพระอนุชาธิราช เป็นจอมพลถือพลสามหมื่นคนไปตั้งรับที่ลาดย่าเชิงเขาบรรทัดแฝงเมืองกาญจนบุรีเพราะเป็นที่กันดานจะส่งเสบียงอาหารลำบากมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์สามารถทำกระสุนปืนด้วยไม้ยิงฆ่าศึกได้กองทัพที่สาม ให้เจ้าพระยาธรรม,มากับพระยายมราชเป็นแม่ทัพผือพล5,000คนไปตั้งรับที่ราชบุรีเพื่อรักษาทางลำเลียงเสบียงอาหารและยุโทโธปกรณ์ของกองทัพที่สองและดักโจมตีพม่าที่มาจากทวายและทางภาคใต้จนสามารถเอาชชนะพม่าได้เช่นกันกองทัพที่4คือกองทัพหลวง ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกมหาราชตั้งรับอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์ถือพลสองหมืคนเพื่อป้องกันพระนครและเป็นกองหนุนถ้าหากมีศึกหนักทางไหนจะยกพลไปช่วยทางนั้นกองทัพพระเจ้าประดุงยกพลโดยมีเหมียนวุณแมงยีมหาทินชองเป็นแม่ทัพถือพลหนึ่งหมื่คนตั้งทัพยอยู่ที่เมืองมอตมะเป็นทัพหน้ายกมาตีกรุงรัตนโกสินทร์ยกพลเข้ามาผ่านทางพระเจดีสามอง เท่าเขตเมืองหน้าด่านแขวงเมืองกาญจนบุรีตีค่ายน้อยใหญ่จนมาถึงทุ่งลาดยาเราทหารกล้าแห่งสยามข้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสินคดาษมาช่วยแล้วทุกคนจงบ,บุกสู้อย่าได้ถอยเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยพืนนี้ไว้ให้ลูกหลานเราทุกคนจงสู้สู้ข้ามา ทัพข้าศึกได้ถอยไปตั้งค่ายอยู่ที่ช่องเขาสะดาวด้านล่างแล้วดังนั้นยุทธภูมิทุ่งราชญ่านี้เราจงรักษาฐานที่มั่นนี้ไว้ให้ดีและเราจะตัดเสบียงของกองทัพมันเม <_ un> <để S 2> ื่อไหร่ที่เสบียงพวกมันหมดเราจะยกพลทั้งหมดเข้าตีมันให้แตกพ่ายแล้วออกไปจากแผ่นดินสยามพวกเราได้ทีเดียวกลนศึกของกรมพระราชวังบวร,บร,บรมหาสุรสีขนาดช่างไร้กาศนักแต่เรามีทางแก้กลนศึกนี้เมียนบุญแมงยีพระเจ้าค่ะ ข้าจะให้เจ้านำทหารช่างไปสร้างหอให้สูงๆเทียบค่ายของศัตรูและเอาปืนใหญ่ที่เรามียิงกระดมใส่ค่ายกรมพระราชวังบวรมหาสรศรีสีหนาฏให้นักแล้วจากนั้นก็นำกองทัพทหารหารทั้งหมดบุกเข้าไปตีค่ายของกรมพระราชวังบวรตัดหัวทหารในค่ายสยามนั้นให้หมดเท่านี้เราก็ชนะแล้ว ตายปในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เราก็ต้องสู้แบบลืมตายถวายชีวิตให้กับแผ่นดินแล้วเราทหารฮหารของข้าพวกเจ้าต้องรีบนำปืนใหญ่ออกไปนอกค่ายเอาไปไว้ใกล้ๆกับค่ายของข้าศึกให้ระยะการยิงของปืนใหญ่สามารถยิงปืนใหญ่ของข้าศึกได้พอดีเราจะทำการเอาไม้มาทำเป็นกระสุนปืนใหญ่พอดพื้นที่แถวนี้ ลมสมบูรณนะ์นักถ้าทําการแบบนี้ก็เท่ากับฆ่าตัวตายนะพระเจ้าค่ะถ้าใครกลัวตายก็จงอยู่แต่ในค่ายด้เราจะออกไปรบกับพวกพม่าเองพวกเราไม่กลัวตายไปไปตายให้เป็นเกียรติแก่แผ่นดินไทยที่พวกเรารักกันเถอะเมื่อฝ่ายของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงห์นาศได้ทําการตีค่ายและหอคอยปืนใหญ่ของเมีนหุ่นแมง,งยีแตกพ่ายไปก็ทําให้กําลังใจทหารเพิ่มมากขึ้น เพราะการวางแผนที่ยอดเยี่ยมของพระเชษฐาเราจึงทําให้เราได้รับชัยชนะในครั้งนี้พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงเป็นห่วงพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถที่ท่งลาดยาจึงทรงยกทัพหลวงจากพระนครไปช่วยขอให้พระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถและเหล่าทหารกล้าแห่งสยามประเทศจงมีชัยแก่ศัตรูเมื่อทหารพรม่าเห็นก็ไม่กล้าออกจากค่ายมาบุกเมื่อกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ เห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้จึงทำตามแผนที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ทำการวางแผนไว้โดยส่งพระองค์เจ้าขุนเนนแต่งเป็นกองโจรดักปล้นสเสบียงฝ่ายพมา่าด้วยกําลังพลน้อยกว่ากลับทำให้ข้าศึกที่มีกําลังพลมากกว่าเสียขวัญรวมตัวไม่ติดตั้งตัวไม่ทันทำให้พระเจ้าประดุมต้องออกคำสั่งถอนทัพกลับไป สงครามก้าวทัพในครั้งนี้ที่เราชนะได้เพราะความสามัคคีและรักบ้านเมืองของเราทุกคนแผ่นดินไทยต้องเป็นของคนไทยอย่าให้ใครมาเอาแผ่นดินเราไปเราจงร่วมใจสามัคคีกันปกป้องแผ่นดินเกิดของเราไว้ให้ลูกหลานชาวไทยของเราสืบไป